สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz w สอง ศูนย์ เจ็ด E สอง ห้า ศูนย์ CGI Coupe นะครับ คันนี้ตัวรถเป็นปี สองพันสิบ ครับ สภาพสวยงามมาก ๆ นะครับ ได้ตัวรถ สอง ประตูหล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ นี่นะครับ ตัวรถของ Benz E สอง ห้า ศูนย์ CGI Coupe นะครับ เป็นตัวรถสปอร์ต สอง ประตูนะครับ รหัสตัวถัง w สอง ศูนย์ เจ็ด นะครับ ได้ตัวรถสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆ นะครับ สีเงาๆ เลยนะครับ สีสันอาจจะอยู่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกๆ นะครับ รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือกอไมล์มาอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ สอง ดวงเลยนะครับ คู่หน้าครับกรอบโคมไฟสวยๆ ใสๆ แบบนี้ครับ ไม่มีแตกหักนะครับ รถดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ดาวตรงกลางใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีดาวจมตรงฝากระโปรงให้ด้วยนะครับ แล้วในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้อีกถึง หก ตำแหน่งเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ กันชนด้านหน้าก็เป็นกันชนหน้าทรง AMG นะครับ ตะแกรงรังผึ้งไม่มีแตกหักนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าตัวรถของเขานะครับ ด้านหน้าตัวรถนี่คือหล่อมากๆนะครับ ได้ตัวรถสปอร์ตทรง สอง ประตูนะครับ ใครหาอยู่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ E สอง ห้า ศูนย์ Coupe คันนี้นะครับ ตัวล้อและยางของเขานะครับ ก็เป็นล้อขนาดขอบ สิบแปด นะครับ ได้ล้อ AMG ด้วยนะครับทำสีดำสวยๆนะครับ รัดคู่กับยาง สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ได้ยาง Bridgestone ครับ ดอกยางยังพอมีนะครับ วิ่งได้อีกปีหรือ สอง ปีครับ จานเบรกก็เป็นจานเบรกเซาะล่องแบบนี้นะครับ เป็นของ AMG ด้วยนะครับ คันนี้ได้ part AMG ทั้งคันนะครับ สวยๆนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ของ blue efficiency นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ถัดขึ้นมานะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้สวยๆนะครับ แล้วด้านข้างตัวรถนะครับเขาก็จะเล่นด้วยโครเมียมแบบนี้นะครับ ดูหรูหรามากนะครับ ขอบยางต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ขอบยางยังสวยๆอยู่เลยนะครับ หลังคาก็เงาๆนะครับ หลังคาไม่มีซีดจางด่างนะครับ หลังคาสวยๆนะครับ นี่นะครับด้านข้างตัวรถนะครับ ทรง E Coupe ครับ เป็นรถ สอง ประตูที่ขับขี่สบายมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันนะครับ ด้านหลังตัวรถไฟท้ายของเขานะครับ ก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายสวยๆเลยนะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นเม็ดไข่ปลาแบบนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ CGI นะครับ โลโก้ Benz นะครับ แล้วก็โลโก้ E สอง ห้า ศูนย์ นะครับ โลโก้อยู่ครบไม่เคยถูกแกะนะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม ก็ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านหลังกันชนนะครับ ก็เป็นกันชนหลัง AMG นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้อีกถึง สี่ ตำแหน่งนะครับ มาพร้อมกับ diffuser แบบดำด้านนะครับ ดูหล่อๆดุๆเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังตัวรถสวยงามมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันครับ ภายในด้านท้ายนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็น E Coupe นะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเขาก็สามารถพับเบาะได้นะครับ พับเบาะจากตรงนี้ได้เลยนะครับ จะเก็บของทางยาวได้ครับ สักหลาดเดิมสวยงามแบบนี้นะครับ เนียนๆครับ เปิดขึ้นมานะครับ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ ยางอะไหล่สวยๆนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ ยางอะไหล่ขนของยางอะไหล่ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ โครงสร้างก็สวยๆนะครับ มาร์กเดิมโรงงานอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คคมๆกลมๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือกล่องเครื่องที่เขา service ไปด้วยนะครับ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ service ให้แล้วนะครับ แผ่นกรองเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแอมนะครับปลั๊กสำหรับเดินเครื่องเสียงนั่นเองนะครับ ถุงพยาบาลอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์คันนี้ครบครันนะครับ ฝาท้ายนะครับ สวยๆนะครับ ไม้กั้นฉุกเฉินมีให้ครบนะครับ สักหลาดเดิมสวยงามนะครับ ซีลกาวฝาท้ายนะครับ ก็เดิมเช่นกันนะครับ จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ หน้าเดิมข้างเดิมท้ายเดิมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันต่อดีกว่าครับไปครับ นี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังสีแดงเลือดหมูสวยๆเลยนะครับ ได้เบาะหนังสีแดงคือหายากเลยนะครับ ฟองน้ำเด้งสู้มือนะครับ ฝั่งคนนั่งเบาะก็สวยเช่นกันนะครับ ฝั่งคนนั่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวคูเป้นะครับ เวลาขึ้นลงรถนะครับสำหรับตัว E ครับ ขึ้นลงรถสะดวกสบายมากๆนะครับ แล้วข้างหลังนะครับ นั่งได้จริงด้วยนะครับ นี่นะครับ เบาะด้านหลังนะครับ สวยงามเช่นกันนะครับ ด้านหลังแทบไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ แล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนครับ พรมนะครับก็เป็นพรมของ AMG ทั้งคันนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับของ อี สองห้าศูนย์ ครับ เป็นรถสองประตูที่ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ด้านหน้าก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แผงข้างประตูก็สวยงามนะครับ หนังก็เป็นสีแดงเลือดหมูนะครับ ปุ่มปรับกระจกใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ สามารถเอากระจกลงได้ทั้งสี่บานเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ เบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มี memory ให้อีกถึงสามตำแหน่งครับ scuff plate สวยงามอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีแตกหักครับ รหัสตัวถังครับ ดับเบิลยู ดี ดี สองศูนย์เจ็ด ตรงรุ่นนะครับ ไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยนะครับ แป้นเหยียบนะครับก็เป็นแป้นเหยียบของ AMG ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างก็เดิมๆนะครับ น็อตไม่มีร่องรอยของการไขนะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวถังคันนี้นะครับ เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือกอไม้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับ เรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ กุญแจก็มีครบนะครับ สองดอกครับ เป็นกุญแจโครเมียมแบบนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องครับ นี่ครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ของเขาครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แสนห้ารถปี สองพันสิบ นะครับ ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับ ใช้งานค่อนข้างน้อยครับ แล้วกรอบเรือนไมล์ก็ยังสวยๆ ใสๆ แบบนี้นะครับ กรอบเรือนไมล์ตรงเลขความเร็วนะครับ เขาจะเป็นแบบไมล์นะครับ แล้วส่วนตัวเลขดิจิตอลนะครับ ก็จะเป็นแบบกิโลครับ กรอบเรือนไมล์สวยใสอยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ แดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยงามนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานขนาดประมาณสัก เจ็ด นิ้วครับ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ถัดลงมาครับ ช่องแอร์สวยงามอยู่ครบไม่มีฟันหักฟันหลอครับ ปุ่มไฟฉุกเฉินใช้งานได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม traction control นะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับวิทยุนะครับ คันนี้เป็นวิทยุเดิมจากโรงงานนะครับ ปุ่มอยู่ครบหมดไม่มีลอกเลยนะครับ แล้วคันนี้ก็จะมีในส่วนของปุ่มปรับเบาะอุ่นให้ด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มดึง belt มาด้านหน้าครับ แล้วก็ปุ่ม parking sensor นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบๆเลยนะครับ ด้านล่างของเขานะครับ ก็จะเป็นปุ่มปรับแอร์นะครับ แอร์คันนี้เป็นแอร์แบบ Dual Zone นะครับ เป็นตัวเลขดิจิตอลด้วยแยกอิสระซ้ายขวานะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับ ด้านล่าง trim โครเมียมสวยๆ เปิดมามีที่ใส่ของแล้วก็ที่ชาร์จ power outlet อีก สิบสอง โวลต์ให้นะครับ สปริงใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ แล้วในส่วนของคันเกียร์ครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ห้า สปีดนะครับ หัวเกียร์สวยงาม ถุงเกียร์สวยงามนะครับ เกียร์ ห้า สปีดของ อี สองห้าศูนย์ นี่คือทนทานมากๆนะครับ ใช้งานต่อยาวๆ สบายๆครับ มีโหมดการขับขี่ สาม โหมดเลยนะครับ โหมด C นะครับ Comfort โหมด S Sport นะครับ แล้วก็โหมด M Manual นะครับ สามารถเล่นเกียร์ได้ที่ตรงคันเกียร์ หรือว่าสามารถเล่นเกียร์ได้ตรงพวงมาลัยก็ด้วยนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มลูกกลิ้งนะครับ เอาไว้ปรับหน้าจอตรงกลางนะครับ ขยับมาด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นที่ใส่แก้วน้ำนะครับ มีช่องปิดให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ที่เท้าแขนนะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจัดการแก้ไขให้นะครับ เปิดมานะครับ มีที่ใส่ของให้เรียบร้อยนะครับ แล้วในส่วนของพวงมาลัยนะ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ สปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ มี paddle shift เล่นให้อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ เป็น multifunction สองฝั่งใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ หนังพวงมาลัยก็ยังสวยๆเนียนๆนะครับ หนังพวงมาลัย stitching ทุกอย่างเดินคมกลมสวยหมดนะครับ เป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เสา A เสา B นะครับ เสา A เสา B สวยๆนะครับ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับ หลังคาตึงๆครับ ไม่มีหย่อนย้อยนะครับ หลังคาสวยๆนะครับ ม่านบังแดดมีครบนะครับ เปิดมามีไฟติดให้ชัดเจนนะครับ ฝั่งคนนั่งก็เช่นกันนะครับ เปิดมามีไฟติดให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ ไฟในเก๋งครับ ติดครบหมดทุกดวงนะครับ ระบบไฟคันนี้ใช้งานได้ครบๆเลยนะครับ คู่มือคันนี้นะครับ อยู่ครบนะครับ ในส่วนของคู่มือนะครับมีให้ด้วยครับ นี่ คู่มือเดิมจากโรงงานนะครับ อยู่ครบทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์คันนี้ครบครันเลยนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีนะครับ คุ้มๆสำหรับ E สองห้าศูนย์ Coupe นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองไปนั่งข้างหลังกันให้ดูนะครับ ไปครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองนั่งข้างหลังกันนะครับ วิธีการนั่งนะครับ ดันเบาะไปด้านหน้านะครับ เบาะก็จะสไลด์เองแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นลงง่ายครับ นี่ครับ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ขึ้นลงสะดวกเลยนะครับ เบาะด้านหน้าตอนนี้คือเป็นเบาะสำหรับที่ผมปรับไว้ในการขับขี่นะครับ ขาผมเหลืออีกเยอะนะครับ หัวผมก็เหลืออีกเยอะนะครับ ช่องแอร์สวยงามไม่มีฟันหักฟันหลออย่างที่ผมบอกไว้เลยนะครับ นั่งค่อนข้างจะสบายนะครับ รู้สึกไม่อึดอัดนะครับ แล้วด้านหลังนะครับ กระจกก็สามารถเอาลงได้ด้วยนะครับ ขับขี่ทางใกล้ทางไกลได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ขนคนขนของได้หมดครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ไปครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Evo สองเจ็ดหนึ่ง ครับ ให้กำลังแรงม้า สองร้อยสี่ แรงม้าเลยนะครับ ถือว่าแรงมากนะครับ แล้วอยู่ใน body coupe ด้วยนะครับ แรงเลยครับ แรงกว่า สี่ ประตูอีกนะครับ ห้องเครื่องก็สวยๆแบบนี้นะครับ ใสๆไม่มีเยิ้มซึมเลยนะครับ ห้องเครื่อง service มาแล้วนะครับ เอาไว้ใช้งานต่อได้เลยนะครับ แล้วการบริโภคคันนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก สิบสี่ กิโลเมตร ถึง สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับทำได้นะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วนะครับ มีในส่วนของ blue efficiency มาช่วยนั่นเองนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แรงด้วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับ ตรงท่อ ไอ ดี ก็ไม่มีเยิ้มซึมนะครับ โครงสร้างครับสวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ตัวน็อตไม่มีการถูกไขเลยนะครับ ตัวน็อตสวยงามมากๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการรื้อถอดนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยของการรื้อเช่นกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคานหน้าสติกเกอร์อยู่ครบทั้งหมด คานหน้าเดิมจากโรงงานนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็เดิมสวยเช่นกันนะครับ ตัวน็อตสวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆสวยๆแบบนี้นะครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ แผ่นกันความร้อนสวยๆนะครับ คันนี้การันตีครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันก่อนเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ E สองห้าศูนย์ คันนี้กันก่อนเลยนะครับ ไปครับ แรงม้าเขาเยอะมากนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ ได้สองประตูด้วยหล่อๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์นะครับ ผมบอกนิดนึงนะครับว่าเกียร์ ห้า สปีดนะครับเป็นเกียร์ที่ทนมากๆครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยครับ แล้วคันนี้ service ให้แล้วครบๆนะครับ ไม่มีอาการงองแงอย่างแน่นอนครับ ขับขี่ค่อนข้างดีมากนะครับ รถไม่มีส่ายไม่มีโยนนะครับ ช่วงล่างก็ firm ๆนะครับ เครื่องเกียร์ปกติเลยครับ มาครับ ไปกันต่อครับ อัตราเร่งดีเลยนะครับ แล้วเสียงจากภายนอกห้องโดยสารนี่คือเสียงไม่ได้ยินเลยนะครับ พวกเสียงรถวิ่งนะครับ เก็บเสียงค่อนข้างดีมากครับ ช่วงล่าง firm ๆครับ เครื่องเสียงก็ได้เครื่องเสียงฮามาเกดดอนด้วยนะครับ เครื่องเสียงแจ่มๆเลยครับ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับสำหรับคันนี้ครับ นานๆมีมาทีนะครับ w สองศูนย์เจ็ด ครับ E Coupe ครับ สองประตูครับ ขับหล่อๆพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ระบบเบรกก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากนะครับ ในส่วนของเบรกครับ แล้วหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะครับ ก็เป็นไมล์นะครับ ไม่ใช่กิโลนะครับ แล้วส่วนกิโลจะบอกเป็นตัวเลขดิจิตอลครับ เดี๋ยวผมจะมาลองความเร็วกันให้ดูด้วยนะครับ รถขับขี่ค่อนข้างดีครับ มาครับ ลองเล่นกันนิดนึงนะครับ ดูครับหลังติดเบาะเลยนะครับ แรงมากครับ ไปกันต่อครับ ดูความเร็วของเขาขึ้นนะครับ ไปครับ ยาวๆเลยนะครับ ร้อยกว่าแล้วนะครับ รถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แต่ผมจะพยายามให้ดูความเร็วให้ดีที่สุดนะครับ ร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับ ถ้ารถไม่ดีจริงไม่ถ่ายแบบนี้ให้ดูแน่นอนครับ รถคันนี้ขับขี่ค่อนข้างดีครับ แล้วราคานะครับ ผมขายไม่แพงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังท้ายคลิปนะครับ ก่อนอื่นลองให้ดูจนกว่าจะพอใจก่อนนะครับ ช่วงศาสตร์โค้งก็นิ่งเลยนะครับ ฐานตัวล้อคันนี้นะครับ ศาสตร์โค้งค่อนข้างดีครับ เพราะว่าตัวรถเขาเป็นแค่สองประตูนะครับ ฐานล้อก็จะสั้นกว่าตัวรถสี่ประตูครับ ช่วงล่างก็ไม่มีเสียงเลยนะครับ จังหวะรอยต่อของถนนไม่เรียบครับ ช่วงล่าง firm ๆครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยครับ ในส่วนของระบบไฟนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ อัตราเร่งตอนต้นเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอรถคันข้างหน้าทิ้งระยะห่างก่อนนะครับ เอาละครับ สาม สอง หนึ่ง ดูกันเลยครับ ไปครับ หลังติดเบาะครับ กดจมเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ หนึ่งร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับ โอ้แรงมากครับ ขับขี่ดีครับ ผมบอกแล้วครับ ถ้ารถไม่ดีจริงไม่อัดแบบนี้ให้ดูแน่นอนครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันดีกว่านะครับ ไปเลยครับ ในส่วนของราคานะครับ คันนี้ผมขายให้ในราคาที่ถูกๆเลยนะครับ เอาไปเลยครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ตัวรถสองประตู E Coupe นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด ไว้ใช้งานนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ โอนฟรีส่งให้ฟรีทั่วไทยเลยนะครับ แล้วบริการหลังการขายผมก็มีอู่ในเครือให้นะครับ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติม อยากจะ service อะไรเพิ่มนะครับ ก็สามารถบอกได้เลยนะครับ คันนี้นะผม service ไปประมาณครึ่งแสนได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นบิลให้ด้วยนะครับ อะไรไม่ดีจะเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้เลยครับ ของเหลวถ่ายให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ ยังไงวันนี้นะผมก็ต้องขอฝากเจ้า w สอง ศูนย์ เจ็ด คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครหารถสปอร์ต สอง ประตูที่แบบนั่งสบายใช้งานได้จริงนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ